ช่วงรอยต่อ ของเชียงดาวกับเวียงแหงแต่ก็ไม่ได้ เงินอะไรไปนะครับเพราะว่า ทางผู้ขับรถก็สามารถตัดสินใจได้อย่าง รวดเร็วทันท่วงที ก็จะเห็นได้ว่าในช่วงนี้จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการ ปล้นจี้รถธนาคารต่างๆมากแล้ววันนี้ก็เป็นธนาคารกรุงไทยด้วย ก็คงจะต้องมีการ เตือนภัยกันระมัดระวังให้รอบคอบยิ่งขึ้น ในส่วนของรถขนเงินของทุกๆธนาคารนะครับยิ่งพื้นที่เปลี่ยวอะไรต่างๆตาม ถนนหนทาง เชิงเขาอะไรก็เป็นเรื่องที่เราจะได้มีการ ตรวจสอบแล้วก็กำชับบัญชา ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ ของบ้านเมืองนะครับทุกภาคส่วนให้เกิดความตื่นตัวในเรื่องนี้
ท่านครับเห็นว่าเหตุการณ์ต้องใช้อาวุธสงครามอาโมอาก้าด้วยนี่มันอันตรายไหมเพราะว่าขบวนการอย่างนี้ด้วย เราต้องตรวจสอบต้องช่วยกันดูแล
เป็นเรื่องที่วางใจไม่ได้เพราะว่าอาวุธสงครามนี่เป็นเรื่องที่ ไม่สมควรเกิดขึ้น ในพื้นที่ของ จังหวัดของเรา ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของพื้นที่พรมแดนซึ่งอยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน และทางราชการของ กองทัพก็ดีของตำรวจก็ดีคงจะต้องมีความ ตื่นตัวในเรื่องนี้แล้วก็ช่วยทาง ฝ่ายปกครองตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ระมัดระวัง
ว่าค่ะเรื่องล่าสุดคือ ในหลวงทรงมีรับสั่งอะค่ะว่าห่วงใยขบวนเสด็จที่อาจจะทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างเราเป็นพื้นที่ที่ทรงงานของขบวนเสด็จหลายๆที่แล้วตรงนี้จะกำชับหรือจะอะไรยังไงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ เป็นพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อม ที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานความห่วงใยต่อ การเดินทางเส้นทางคมนาคม โดยข้อเท็จจริงทางจังหวัดเชียงใหม่ เป็น กรณีศึกษา ได้น้อมนำ พระราชกระแสรับสั่งประการนี้มาปฏิบัติอยู่อย่างตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายพระองค์ใดเมื่อเสด็จเข้ามาในพื้นที่ทุกพระองค์จะได้ทรงมีพระราชกระแส ห่วงใยการเดินทางของประชาชนในพื้นที่ ดังนั้นทางตำรวจซึ่งกำกับดูแลเรื่องนี้โดยตรงร่วมกับราชการส่วนอื่นก็พยายามที่จะกำหนดเส้นทางเสด็จ ต่างๆให้เกิดความเรียบร้อยมีความปลอดภัย ไม่ให้รบกวน หรือว่าเวลาในการเดินทางของ พี่น้องประชาชนนะครับ จังหวัดเชียงใหม่น้อมนำใส่เกล้าใส่กระหม่อมแล้วก็ได้ถือปฏิบัติมา โดยตลอดเวลาครับ
ว่าการเรื่องการประชุมถนนวันนี้ค่ะที่ยังมีปัญหาและเกรงว่าประชาชนจะออกมาชุมนุมประท้วงปิดถนนวันที่5เนี่ยตอนนี้เนี่ยในส่วนของเอกชนที่เขารับผิดชอบมีข้อสรุปอะไรยังไงบ้าง
ทางบริษัท ให้ความเชื่อมั่น รับปากรับคำในครั้งนี้ชัดเจนกว่าทุกครั้งเลย ซึ่งน่ายินดีอย่างยิ่ง และทางธนาคารเองด้วยซึ่งเป็นระดับ CEO ผู้บริหารก็มากล่าวยืนยัน ว่าจะขอสนับสนุน ก็เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจว่าในช่วงแรกทางบริษัทเองก็พบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ทางรัฐจะเวนคืนที่ดิน ไม่ใช่เป็นอะไรที่คล่องตัวสะดวกสบายไปหมดแล้วก็ระบบการบริหารจัดการเรื่องเงินก็เหมือนกันสภาพคล่องต่างๆก็น่าที่จะเกิดความเข้าใจกันได้ทุกฝ่าย แต่หนนี้ท่าน กรุณาให้ความเชื่อมั่น ว่าภายในเดือนสิงหาคมจะเกิดความแล้วเสร็จสมบูรณ์นะแล้วก็ยังจะมีการลงนามให้การรับรองด้วยส่วนวันที่ 5 ที่คิดว่าจะมีพี่น้องประชาชน บางท่านออกมาในพื้นที่ของเชียงดาวเดี๋ยวผมนัดกับทางท่านสสจุลพันธ์ จะเข้าไปในพื้นที่เพื่อไปพูดจากันแล้วก็ขอให้เกิดความเข้าใจในส่วน
จะรับประกันได้ขนาดไหนครับเพราะว่ามีการเจรจากันมาหลายรอบแล้วนะครับ
ครั้งนี้ธนาคารเข้าร่วมประชุมด้วยนะครับ หนที่แล้วไม่ได้เข้า แล้วผมมองว่าในเมื่อ ฐานรองรับความเชื่อมั่นประการนี้ในเรื่องของทุนที่จะสนับสนุนบริษัทเนี่ย มันชัดเจนอย่างยิ่งเลยนะครับประชุมที่เชียงดาวครั้งก่อนทางธนาคารอาจจะไม่ได้พูดชัดเจนเช่นนี้ ก็ ขอมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนแล้วก็จะพยายามทำทุกอย่างให้เกิดความเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องมากครับขอบคุณท่านขอบคุณท่านนะที่ครับ